ใครหาเอาเครื่องบินไม่ทนครับ บินไม่ได้ดูขนาดดูความเร่งมัน ตกเลยขนาดนี้มันยังบินได้นะไม่ใช่บินไม่ได้นะ เดี๋ยวจะบินให้ดูกันรอบ โอ้ย ท่อโดนใบ ท่อมันเละจัดเดี๋ยวลง อ๋อดูความนิ่งของมันครับดูความนิ่งของมัน ดูยังมีแรง เละขนาดนี้ดูท่อโยไปโดนใบเมื่อกี้ เละขนาดนี้มันยังบินได้นะไม่ใช่บินไม่ได้ เดี๋ยวต่อซ่อมมัน เอาเขาลงได้ไหมอาจารย์ลงได้ การซ่อมมาแค่โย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 ให้มันห่างไปครับ นี่ปล่อยช่างมันให้ห้อยช่างมัน นี่ดู ความเรื่องมัน โยโยอย่างนี้ เดี๋ยวจะขึ้นแบบเละๆนะ ถ้านี่ของใคร อ้าวของอาจารย์ขึ้นเยอะเหรอ โอ้รอบนี้นิ่งกิ๊บ โอ้อย่างร่อนนะครับอย่างร่อนน่ะอาจจะรถถัง
ขึ้นก่อนเลยพี่ขึ้นก่อนเลย
ขึ้นให้ เอารถถังมาปล่อยยืนปล่อยอย่างนี้ เหมือนแบตรีโมทก็หมดไปเหี้ย บินได้สักกี่รอบวะ
ลงมาครั้งนี้ผมว่าเละแน่เลยเนี่ย
อ้าวเหี้ยแบตหมด รับเลยครับ แบตหมดแบตเครื่องบินหมด แบต